สวัสดีค่ะ นกมีดหมอนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ มีความยาวอยู่ที่แปดนิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้ เฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ รัดด้วยหวายนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ตรงนี้จะเป็นหวาย ด้ามและฝักนี้หลวงพ่อท่านจะลงจานไว้อักขระไว้ที่ด้ามมีดและฝักนะคะ เป็นรอยจานของหลวงพ่อนะคะ เป็นมีดรุ่นขนาดเก่านะคะ อายุก็เป็นร้อยปีนะคะ มีดเล่มนี้ท่านจะจานไว้ที่ด้ามและฝักของมีดนะคะ นี่นะคะทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะคะทุกท่าน เฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ลายเสมาใบโพเต็มใบ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ หลวงพ่อก็จะจานไว้ที่ด้ามและฝักนะคะ นะคะ มีความสวยงามนะคะ มีดเล่มนี้ ขนาดพกพานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมอีกเล่มหนึ่งนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ มีดเล่มนี้ รัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กดำนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เล่มนี้จะเป็นเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบนะคะ ความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะใบมีดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ มีดจะไม่มีการสั่นคลอนเลยนะคะ จะแน่นนะคะ แน่นหนามากนะคะ พุทธคุณของท่านเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดอยากบูชาหรือพกติดตัวไปก็ มีดหลวงพ่อเดิม พุทธคุณของท่านศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ